Job cast
ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาเจอกับพี่เอกแล้วนะคะ ซึ่งพี่เอกนะคะเป็นเจ้าของควาญช้างที่วัด
วัดป่าวังเย็น
พี่ ใช่พี่เอกช่วยแนะนำตัว ชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีนะครับ
ค่ะอยากจะทราบว่าพี่ช่วยเล่าที่มาของที่พี่มาทำควาญช้างหน่อยได้ไหมคะ
ที่มาเลยแรกๆเลยนะผมก็รักช้างชอบช้างมาตั้งแต่เด็กนะผมก็ผูกพันกับช้างมาตั้งแต่ จำความได้เนาะก็พ่อแม่พาเลี้ยงช้างครับผมมีคุณตาคุณยายเขาก็เลี้ยงช้าง
ค่ะแล้วก็พี่เริ่มดูแลช้างตั้งแต่เมื่อไหร่คะอะไรคือจุดเริ่มต้นคืออะไร
เริ่มดูแลนะครับผมจริงๆจังช่วงอายุ15ปีนะผมก็เรียนจบม.3 เนาะ ก็สมัยก่อนเขาจะเอาช้างออกไป หารายได้บ้างจากการทำนาทำไร่นะครับก็จะเอาช้างออกไปเร่ขายพระออกไปโชว์ไปรับงานต่างๆของชาวบ้าน
ค่ะ อ๋อก็เลยได้ดูแลช้างตั้งแต่ช่วงอายุประมาณ15 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับดูแลเป็นจริงเป็นจังคือรับผิดชอบตัวต่อตัว
อืมแล้วตอนที่พี่ได้ดูแลช้างเนี่ยช้างเป็นตัวเล็กหรือว่าเป็น
เป็นตัวเล็กครับ
อ๋อเป็นตัวเล็กแล้วตอนนี้ช้างที่พี่ดูแลตั้งแต่เล็กคือเป็นช้างอันที่พี่ดูแลอยู่ปัจจุบันหรือเปล่า
ไม่ใช่คนละเชือก
อ๋อ แล้วอาชีพนี้เป็นอาชีพ ตกทอดมรดกจากครอบครัวหรือว่าพี่เริ่มต้นด้วยตัวเองคะ
เป็นอาชีพที่ถูกทอดมา
อ๋อ แล้วก็ในมุมมองของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าช้างเนี่ยมันมีบุคลิกหรือนิสัยอย่างไรบ้างคะ
ก็เท่าที่ดูรวมๆนะครับผมก็เขาเป็นสัตว์ที่ว่าอ่อนโยนแต่อารมณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรง เหมือนกับว่า เวลาเขาจะกินอย่างเงี้ยเขาต้องได้กินเลยอันนี้เราต้องเข้าใจต้องมีทักษะในการแล้วก็
อืม
เขาเรียกอะไรนะ คือการสื่อสารกันโดยที่ไม่ต้องพูดกันอ่ะ
อ่าค่ะ
นั่นแหละ
แบบแล้วพี่เคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าช้างมันโมโหหรือว่าตกมันอะไรมี
เราก็จะควบคุมนะครับในกรณีที่ว่าเขาตกมันหรือว่าเขาไม่สามารถที่จะ เชื่อฟังควานได้เราก็จะใช้วิธีการควบคุมเช่นเราต้อง มีโซ่เป็นหลักเลยคือโซ่แล้วก็มีอาวุธ คือตะขอช้างแล้วก็หอกคืออาวุธยาว วิธีการมาควบคุม ถ้าเราใช้สามสิ่งนี้ช้างก็จะไม่เกิดอันตรายไม่ว่าจะช้างกับคน
อืม แล้วพี่เนี่ยผูกพันกับช้างแค่ไหน
ก็ ไหนเนาะ เลี้ยงมาตั้งแต่อายุ15จนตอนนี้อายุ30แล้วครึ่งชีวิตแล้ว
อ๋อ <chuckles> แล้วแบบ น้องที่พี่เลี้ยงเนี่ยน้องช้างเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างคะพี่
อย่างเช่นเชือกนี้นะชื่ออินทัศนะครับเชือกนี้
อืม
อายุ13 ปีเลี้ยงอยู่กันมาประมาณ3 ปีแล้ว
อืม
3 ปี4
อ๋อ
ปี
ถ้าเกิดพี่รับช้างเนี่ยรับมาจากที่ฟาร์มใช่ไหมคะหรือว่า
ก็โดยส่วนมากเนี่ยนะครับควาญช้างเนี่ยเขาจะ มันเลือกไม่ได้ครับมันเพราะว่าช้างแต่ละเชือกเนี่ย
อ๋อ
เหมือนกับว่าเชือกเนี้ยก่อนจะมาอยู่ที่นี่เขาก็เคยมีประวัติดุร้ายมาก่อนแล้วก็ทางเจ้าของเขาก็เป็นเด็กนักเรียน
อ๋อ
เขาก็สืบทอดมาอีกจากพ่อจากแม่เขาเนี่ยเขาก็เลี้ยงไม่เป็น
อืม
เลี้ยงไม่ได้เขาก็เลยต้องขายออกย้ายบ้านน้อง
หนูอยากทราบว่าช้างตัวหนึ่งราคาแพงไหมคะพี่
ก็ราคาแพงก็ถือว่าแพงกว่าสัตว์อื่นๆเยอะ
อืม
เช่นช้างตัวนี้เป็นตัวผู้ ก็อยู่ในวัยที่ว่าทำงานและอายุยืน ราคาหลักๆก็อยู่ที่1.5 ล้าน ตัวนู้นเป็นตะวันฉายก็เป็นตัวผู้เหมือนกันแต่ราคาไม่ถึงล้าน
อืม
เราก็จะดูที่งาเขาด้วย
อ๋อสองตัวนี้เป็นตัวผู้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงอีกตัวหนึ่งมีงาแล้วอีกตัวหนึ่งไม่มีงาคะพี่
ช้างเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3ประเภทช้างเอเชียประเภทที่1เป็นช้างพลาย ประเภทที่2เป็นช้างพัง แล้วก็ประเภทที่3เป็นช้างสีโด
อืม
สามประเภทนี้ประเภทที่1เป็นช้างพลายจะเป็นตัวผู้ที่มีงาจะเรียกช้างพลาย ประเภทที่2เป็นช้างพังเป็นช้างตัวเมีย
ค่ะ
แล้วก็ประเภทที่3ก็เป็นช้างตัวผู้ไม่มีงาที่เรียกสีโด
อืม แล้วการฝึกหรือการดูแลช้างในชีวิตประจำวันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะพี่แบบสมมติว่าพี่ตื่นมามี ขั้นตอนการดูแลช้างยังไงบ้าง
ขั้นตอนที่เราตื่นมาเลยนะลืมตาเลยแล้วก็ต้องให้เขาได้กิน สองก็เข้าไปทำความสะอาดบริเวณที่เขานอนที่เขาอาศัยเนี่ยเช่นเก็บ ขี้เขาเก็บเยี่ยวดูแล ความเรียบร้อยเช่นโซ่เราก็ต้องเช็ค
ถึงแบบ
ก็หลักๆก็ตี 5
อ๋อแล้วก็แบบตื่นมาก็คือให้อาหารน้องตอนตี 5เลยใช่ไหมคะ
ใช่คืออาหารเราจะเตรียมตั้งแต่ตอนเย็น
อ๋ออ๋อแล้วแบบเคยมีเหตุการณ์ที่ประทับใจแล้วก็แบบเสียใจกับช้างบ้างไหมคะแบบ
ก็มีครับผมประทับใจสุดๆคือช้างเนี่ยเขามีความรัก เขารู้จักรักเขารู้จักจำเราด้วย
อืม
แล้วก็บางเชือกเนี่ยเราอยู่กันมานาน เขาก็จะดูแลเราเหมือนเราเป็นคนในครอบครัวเหมือนกับเราดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาจะรักเขาจะผูกพันกับเรา
อืม แล้วแบบมีเหตุการณ์เสียใจบ้างไหมคะแบบ
ก็เสียใจก็คือ เราเนี่ย พาเขาไป รับงานเนาะไปรับงานแล้วเขาก็อาจจะไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยแต่เวลานั้นเขาไม่ฟังเราเลย
อ๋อ อ๋อแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาไม่จดจ่ออยู่กับเราแต่ว่า
ใช่เขาไม่จดจ่ออยู่กับเราไม่ฟังเราเลย
เออ <laughs> แล้วก็ พี่คิดว่าปัจจุบันช้างไทยมีปัญหาอะไรน่าเป็นห่วงที่สุดคะพี่
ปัญหาน่าเป็นห่วงที่สุด เป็นห่วงเรื่องควานเพราะควานช้างเนี่ยควานช้างที่ดีมันหายาก หายากกว่าช้างเพราะช้างทุกวันเนี่ย เด็กที่เกิดใหม่ไม่ได้รับการที่ว่าแนะนำไปในทางที่ดีที่ถูกต้องที่สุด เพราะว่าเขาจะคิดเองเขาจะเลี้ยงเองจะเรียนรู้ตัวเขาเองทีนี้ความที่เขาเข้าใจมามันผิด เหมือนกับช้างช้างเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายขึ้นทะเบียนไว้นะเป็นสัตว์ดุร้ายแต่การดูแลการเลี้ยงเนี่ยมันจะเลี้ยงได้ให้เขาเนี่ยเป็นเด็กที่ดีได้ถ้าเราเลี้ยงแบบถูกต้อง
พี่คะหนูอยากทราบว่าการเลี้ยงช้างต้องมีใบอนุญาตใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้เป็นควาญช้างไม่ต้องมีใบอนุญาตแต่ว่าช้างเนี่ยเขาจะมีใบประจำตัวของมันเขาเป็นสัตว์สงวน
อ๋อ แล้วหนูอยากสอบถามว่าแบบ คนที่เอาช้างเนี่ยที่เอาตะขอเนาะน้องพาน้องไปเดินที่ตลาดเนี่ยคือเป็นถูกกฎหมายไหมคะหรือว่าเป็นแค่ทางการทำลายน้อง
มันมีความผิดนะครับพูดถึงว่ามันเป็นร้ายแรงไหมก็ไม่ร้ายแรงเช่นมันผิดข้อหาหนึ่ง นำสัตว์ เข้าชุมชนมัน เช่นทางหลวงเนาะห้ามสัตว์เหมือนกฎหมายจราจร
ค่ะ
ห้ามสัตว์เลี้ยงทุกชนิด ยืนบนไหล่ทางอยู่มันก็มีความผิดไปประมาณนี้
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เหตุการณ์ด้วยแล้วก็สถานการณ์ที่ว่า สมมติว่าช้างไปช้างอาจไปทำร้ายคนก็มีความผิดหลายกระทง
หนูอยากพี่ มองว่ามองอย่างไรกับการแบบใช้ช้างในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะที่พี่ทำอยู่
ก็ มองก็เป็นเรื่องที่ดีนะจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศเราด้วยแต่ทีนี้ทางการใช้อุตสาหกรรมก็ทางปางช้างต่างๆก็ต้องจัดการจัดระบบให้มีความปลอดภัยเป็นต้น
อืม แล้วตอนจัดงานหรือว่าพิธีกรรมต่างๆอ่ะที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีใครแบบนำช้างของพี่เนี่ยเข้าร่วมพิธีบ้างไหมคะ
ก็มีครับผมแต่ยังไม่ค่อยได้รับงานเพราะว่าควานช้างมีน้อย
อ๋อ อืมแล้วแบบหนูอยากทราบว่าแบบ ปีหนึ่งเนี่ยเราต้องทำพิธีให้ช้างไหม
หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะต้องไหว้ประกรรมคือไหว้ประกรรมเนี่ยจะเป็นศาลประกรรมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของควานช้างคือบรรพบุรุษพาสืบทอดมาเหมือนศาลประกรรมเหมือนของวัดเขาก็จะมีศาล
อืม
ตั้งเฉพาะ
คือปีหนึ่งทำหนึ่งครั้งใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ครับไหว้ปีละครั้ง
แล้วก็การดูแลช้างเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายบ้างไหมคะแล้วก็ใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง
ค่าใช้จ่ายสมมุติว่า เราเลี้ยงหลายตัวเราก็ต้องซื้อหญ้ามาให้เขาทาน
น้องกินผลไม้น้องกินวันหนึ่งเยอะมากไหมคะ
ก็กิน 20% ของน้ำหนักตัว อันนี้คืออยู่ได้
แล้ว
20%
แบบถ้า น้องป่วยหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็คือ พี่ทำยังไงบ้างคะหรือว่า
เรา เบื้องต้นนี่ก็เราจะวิเคราะห์ดูเองก่อนใช่แล้วก็จะ ถ้าหนักรุนแรงจริงแล้วก็ไปหาหมอที่
อืม อ๋อที่สุรินทร์อ๋อเป็นศูนย์เลี้ยงช้างใหญ่ๆคือ
เขาจะมีพยาบาลเฉพาะช้างเฉพาะสัตว์ใหญ่
ส่วนมากชุมชนที่นั่นเลี้ยงช้างกันเยอะมากๆใช่ไหมคะ
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านช้างใช่
อืมเป็นหมู่บ้านช้างอ๋อ แล้วแบบตั้งแต่พี่ดูแลช้างมาตั้งแต่อายุ15พี่เคยคิดว่าเออพี่อยากรู้สึกเปลี่ยนแบบอยากเปลี่ยนงานอยากไปทำอาชีพอื่นไหมหรือว่าอยากทำอาชีพนี้ต่อ
เคยครับเคยมีความรู้สึกแล้วก็เคยทำด้วยเคยเปลี่ยนด้วยแต่เราก็กลับมาหาช้างเหมือนเดิม
อ๋อ พี่ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าพี่เคยไปทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้
ก็ เป็นเช่นไปทำงานประจำเนาะ
อืม
ทำงานโรงเหล็กอย่างเงี้ยแล้วก็ทำก่อสร้าง
แต่ว่าก็ยังเลี้ยงช้างอยู่ใช่ไหมคะในขณะเดียวกันที่ทำงาน
ตอนนั้นยังไม่ได้เลี้ยง เราวางมือแล้ว
อืม แต่ว่าก็ต้องกลับมาเลี้ยงน้องใช่ไหมคะ <laughs> แล้วแบบรายได้จากการดูแลช้างที่พี่ทำเพียงพอไหมคะหรือว่ามีช่องทางอื่นเสริมบ้าง
แต่ก็จะกลับมาเหมือนเดิม ก็ไม่เพียงพอนะเราก็ทำอย่างอื่นเสริมด้วย
อืม
เราก็ค้าขายไปด้วย
อืม หนูอยากทราบว่าแบบ พี่เนี่ยมองอนาคตช้างไทยไว้แบบเป็นยังไงคะ แล้วก็แบบอยากความหวังอยากให้ช้างไทยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
ก็อยากให้ ความหวังนะก็อยากให้ช้างเนาะมัน มีที่ดีๆที่อยู่ที่ดูอยู่แล้วมีชาวต่างชาติเขาให้ความสำคัญให้คนไทยเราให้ความสำคัญกับช้างยิ่งเหมือนต่างชาติเขาให้
อืม
ว่าช้างไทยเราเนี่ยมันเป็นช้างที่ว่าผ่านการฝึกมาแล้ว แล้วก็ควบคู่ไปกับคนไทยกับประเทศไทยประวัติศาสตร์เราก็มีมาชัดเจนเนาะก็อยากให้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศเราต่อไปในมุมมองที่ดีต่อไป
พี่รู้สึกว่าสิ่งที่พี่ภูมิใจที่สุดในชีวิตในฐานะแบบควาญช้างพี่รู้สึกภูมิใจยังไงบ้างคะตั้งแต่ทำมา
ก็ภูมิใจเนาะภูมิใจตรงไหนตรงที่ว่าอาชีพควาญช้าง มันก็บางคนอาจจะมองว่าลำบากอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เรารักมันจะไม่ลำบากเลยมันจะ เหนื่อยขนาดไหนเราจะไม่เหนื่อย แต่ทีเนี้ยคนบางคนอ่ะเขาอยากจะเป็นเหมือนเรายังทำกับเราไม่ได้เลยยังเลี้ยงไม่ได้เลย
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราภูมิใจ
พี่อะ ห่างจากบ้านมาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
ก็นานผม5-6 ปีแล้วมาอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็น
อ๋อบ้านพี่อยู่ตรงนี้เลยเหรอคะหรือว่าเลี้ยงอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะ
มาเรียนอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ครอบครัวที่นี่
อ๋อ หนูอยากทราบว่าน้องช้างอยู่ที่นี่ประจำเลยไหมคะ
ใช่ครับสองเครื่องนี้อยู่นี่ประจำ
ไม่ได้ไปเลี้ยงที่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้เอามาที่นี่แล้วก็กลับไปเลี้ยงที่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่ครับยกเว้นว่ารับงานแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ตกมันแล้วก็จะแยกไปส่วน
แล้วหนูอยากให้พี่แบบถ้าคนรุ่นใหม่อยากทำงานด้านดูแลสัตว์หรือว่าแบบอนุรักษ์ช้างหนูอยากให้พี่แนะนำพี่มีอะไรจะแนะนำไหมพูดได้เลยค่ะ
ก็เบื้องต้นนะผมก็ต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับช้างให้ครบถ้วนก่อนแล้วเราค่อยลงมือทำแล้วถ้าเราลงมือทำแล้วเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าช้างก็เป็นสัตว์ใหญ่เวลา เขาต่อต้านเรามาเวลาเขาสู้มาเราสู้แรงเขาไม่ไหว
อืม
เราต้องมีพื้นฐานความรู้ก่อน
ก็ขอบ
แต่เป็น
เราต่อได้เลยค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็อยากให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้มาศึกษาชีวิตเกี่ยวกับช้างเป็นจริงเป็นจังบ้าง
อืม แบบพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่อยากทำงานเนี่ยอยากให้มาศึกษาอยากให้มาดูน้องจริงๆก่อนไหมคะหรือว่า
ใช่ก็ต้องมาดูก่อนมาเรียนรู้ก่อนว่าเขากินเช่นเขากินยังไงเขากินน้ำแบบไหนวันหนึ่งเขาต้องกินเท่าไหร่ยังไงใช่ไหม
มาดูแล น้องแบบเคยทำร้ายนักท่องเที่ยวไหมคะพี่
ก็มีบ้างมีบ้างบางครั้งเขาไม่เข้าใจในอารมณ์ที่เขา บางครั้งนักท่องเที่ยวบางครั้งก็มาอยากจะเล่นกับน้องเนี่ยเพราะน้องเป็นช้างใครๆก็รักมีความรู้สึกดีๆให้
อืม สัตว์ใหญ่ ค่ะก็
แต่ในการที่เขามาเล่นปุ๊บบางครั้งช้างเขาจะไม่เล่นกับคนเขาจะอยากจะกินบางคนก็อยากจะเล่น
เพราะว่าแบบมันล่อน้อง
มันมีอาหาร ใช่อยากกินประมาณนั้น
แต่ว่าน้องก็อยากกิน
ใช่อยากจะกินแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรง
อ๋อ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่เอกมากๆนะคะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย